Lo encontré, lo encontré, bro, lo encontré, lo encontré.
Join the battle. Be the legend.
I'm fast. I'm really fast.
Tá sentindo a energia?
La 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 la.
فنش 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 خاصك تولي تفنش.
โอเคนะครับผมก็มาสู่เว็บคนดังไม่มีเกลือนะครับผมนุกเกอร์โซนเว็บนี้ก็น่าเชื่อถือได้เลยนะครับผมเพราะว่ายืนยันตัวตนแล้วนะครับผม ข้างล่างนะผมก็มีเพจติดต่อด้วยนะครับผม เพจก็มีเครดิตแล้วก็มีหลักฐานการปล่อย ไอ ดี นะครับผม เว็บนี้ใช้วิธีการเติมด้วยอั่งเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นเขาก็มีวิธีบอกด้วยนะ วันนี้ก็จะสุ่มไม่มีเกลือนะ สุ่ม ไอ ดี แร เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับผมอ่า ไอ ดี แรไม่มีเกลือนะครับผมอ่า สุ่มสุ่มครั้งละ เก้าสิบเก้า เครดิตนะครับผมอ่าก็ สุ่มกันเลย มามาเฮ้ยจะได้หรือเปล่าทุกคน มาเถอะมาเถอะโอ้โหไม่มีเกลือเลยทุกคนจะได้อะไรทุกคนจังหวะนี้
ยินดีด้วยคุณได้
หมวก
ไอ ดี หมวก F ด้านล่างมี ไอ ดี ให้เลยไม่ต้องทักหาเพจ ไอ ดี เชื่อ Facebook ยินดีด้วยคุณได้ ไอ ดี หมวก F ด้านล่างมีไอ
เฮ้ยผมผมได้หมวก
ดีให้เลยไม่ต้องทัก
F ทุกคนเมื่อกี้ผมจะดีใจแล้วมันมีเสียงพูดแล้วดีใจไม่ได้ <laughs> ผมตกใจนึกว่าจะไม่มีเสียงพูดนะเออก็ได้ ไอ ดี หมวก F นะครับผมโอ้โหแบบโคตรคุ้มอะทุกคนเห็นไหมมันไม่มีเกลือเลยนะครับผมเก้าสิบเก้าเครดิตอีกทุกคน นี่นะครับผมก็ เราก็จะไปใส่ ไอ ดี เลยนะครับผมใส่ ไอ ดี ตามนี้เลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้หมวก F จริงหรือเปล่านะ นี่ได้ดีจริงนะครับผมใครอยากสุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมรับรองไม่มีเกลือเลยนะครับ
เหมือนหัวใจจะขาดก่อนดอนตอนเห็นเธอกอดเขา
อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟากฟ้าอ่อนวอน
หัวนี่หรอ อ๋อเราก็มี
Everybody's watching her, but she's looking at you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมดีคุณภาพดี เกมดีคุณภาพดี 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 เกมดีคุณภาพดี
Tích tịch tình tang ai đang mang câu thề từ đây sẽ đôi duyên ta ra làm hai tháng ngày mộng mơ năm xưa nay.
Universitário, pra fora e deixar pra mim. Universitário, pra fora e deixar pra mim. Travei, travei, tra, travei, travei. Ô chapadão de bala, love de um lança que eu
รักเธอห่วงเธอถ้าใครมายุ่งจะต่อยเลยหลงเธออย่างจังแค่อยากไปนั่งข้างๆแค่อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากให้รู้สักบ้างผู้ชายคนนี้รักเพียงแค่เธอถ้าเธอเป็นแฟนฉันฉันนั้นคงติดติดเธออยู่อย่างนั้นไม่ให้ใครที่มอบความรักให้วันละนิดคิดแล้ว
Bebas gaya.
Oh shit!
Aku lagi cari mama mama muda, buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
Nana.
Matou os dois?
ฟรีสไตล์ไปเลย
โอเค มา ไอ อืม มา อ่ะ ไอ ชีเรียกให้ไปซื้อซีมา ชีเรียกให้ไปซื้อซีมาอืมชีให้ซื้อแฟบ เดี๋ยวเอาไปแป๊บ ไม่ต้องเรียกแก๊ปอยากกินของแซ่บสั่งส้มตำต้มยำแล้วก็ต้มแซ่บแล้วก็ต้มฟักแล้วก็สั่งหมูแดดเอาละ
กูออกจะหล่อหน้าตาดีมีเสน่ห์ใช่ปะ
ใช่ หล่อจนอยากไปดูแมวที่ห้องเลยอ่ะ
บ้านกูไม่มีแมว
งั้นผมไปเป็นแมวให้บอสก็ได้นะครับ
Todo el mundo, todo el mundo está loco. Todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron.
Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Бақдәулет деген, Нұрдәулет деген класстастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен.
<laughs> จะไปไหน
เดี๋ยวไปทำงาน
ไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ เก่งจังเลยล่ะ ทำงานซื้ออะไร ทำงานเอาตังค์ไปซื้ออะไร
นมแล้วของเล่น
<laughs>
ทำไปแฉะดวงดาวก่อนนะ
โอเค
น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย รวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย
ต่อให้เป็นลุงท็อปก็พาเธอกลับมาไม่ได้ เพราะเธอนอกใจไม่ได้ไปนอกหมอ
แต่ถ้าเธอล่านเกินก็ระวังหีเธอจะโบ๋นะครับ เป็นห่วง สุดสวย ทุย
มีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมี
Alba Zarza, desde Córdoba. Yo no sé de poesía, ni de filosofía. Solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte. Las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, tú, nadie como Tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú. No hay nadie como tú, tú. Estamos live como YouTube, conecta como Bluetooth. Si me da yo soy la aguja y tu muñeca vudú, tú. Yo te quiero pa' mí, mí. Si me dice que sí.